ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อันนี้ก็มี กลุ่มคณะพระอาจารย์วฤษชานะครับ ได้มาเยี่ยมนะครับนี่ ใน บ้านศรีทับไทยนะครับ นี่นะครับ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาเยี่ยมเยอะเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ก็มาเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เด็กๆก็กำลังให้อ้อยกับแม่กำไรนะครับนี่ กำลังให้อ้อยกับแม่กำไรนะครับ นี่นะครับ เอา ก็พระอาจารย์ก็ได้มาเยอะเลยนะครับนี่เอา แม่กำไรให้กอดอยู่ครับไม่เป็นไรหรอกครับ นี่นะครับ เด็กๆชอบแม่กำไรนะครับนี่
จะเจ็บไอ้ตรงหางไอ้ตรงเนี้ย มันทิ่ม
เด็กๆชอบแม่กำไรเลยนะครับ ก็มีของฝากมาให้ด้วยนะครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทางนี้ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มี แบ่งให้ทั้ง น้องต้นอ้อแล้วก็ยักษ์น้อยด้วยนะครับนี่ โอ้ไม่กลัวน้องช้างเลยนะครับนี่ อ่า นี่นะครับนี่
แล้วตัวผู้ตรงนู้นเราไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปครับ ถ้าตัวผู้ตัวนู้นต้องมีพี่ควานไปด้วยนะครับ ครับ ถ้าไปดู ที่เพงามต้องมีตัวผู้ไปด้วยแม่นต้องมีต้องมีพ่อควานไปด้วยนะครับนี่ ครับ นี่นะครับ มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาเยอะเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ นี่ครับเด็กๆก็เอาอ้อยมาให้เยอะเลยนะครับนี่
ตอนนี้ชื่ออะไร
ตอนนี้ชื่อแม่กำไรครับ แม่กำไรครับตอนนี้ครับ อ่ะเอาเอาเอาไปเอาไปแบ่งด้านหลังด้วยวะ นี่นะครับ
อยากให้ตัวนู้นอ่ะ ให้ไม่ได้ ไอ้ โอ้โห
นี่นะครับ นี่นะครับ ก็แม่แม่ เอฟ ซี ก็ถ่ายรูปคู่กับสุพรรษาเอาไปให้ได้ครับนี่ นี่นะครับ เอาไปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปกันครับ
หิวน้ำมาให้ตัวนี้กัน
อัน อันนี้ก็จะอ้อยไปให้พี่ต้นอ้อนะครับนี่
มันใหญ่เกินใหญ่เกิน
นี่นะครับฟูจิ กำลัง <laughs> ครับ อันนั้นผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวเราครับ เด็กๆก็ดีใจมากเลยนะครับ อันนี้ชื่อแม่กำไรครับ ครับ ตอนนั้นชื่อบารมีครับ ครับ ครับครับใช่ครับโอ้ นี่นะครับ ดีใจเลยนะครับนี่เด็กๆก็ดีใจอย่างปลื้มใจเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้มีเพื่อนๆมาเยอะเลยนะครับนี่ ภาษาไทยจะดีใจใหญ่เลยนะครับนี่ ถอยกันเร็วถอยกันถอยกันเร็ว ทั้งคุมช้างทั้งดูแลเด็กๆด้วยนะครับนี่ ส่วนฝั่งทางนู้นก็ฟูจินะครับเป็นผู้ดูแลนะครับฝั่งนู้นครับ นี่นะครับ เอาเอามาให้เลยครับนี่ ฟูจิคุมสองเชือกเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ กินทั้งอันแล้วครับ นี่นะครับ โอ้น้องตัง น้องตังอยากอายนะครับนั่น น้องตังมันอยากอายนะครับไม่กล้ามานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเราอยู่หน้าด่านนะครับเราต้องได้กินเยอะกว่าเขานะครับนี่ ครับดูนี่นะครับ พ่อใหญ่ของเราก็มาแล้วนะครับพ่อใหญ่ของเรา นี่นะครับ ก็เด็กๆก็กำลังกินข้าวครับพระอาจารย์ก็กำลังฉันข้าวอยู่ด้านบนนะครับ นะครับพระอาจารย์กำลังฉันข้าวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่ก็มาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับพ่อใหญ่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ พ่อใหญ่ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ โอ้สุพรรษาก็ ดีใจเลยนะครับ มีคุณพ่อมาอยู่ใกล้ๆสุพรรษาดีใจครับนั่น โอ้ สุพรรษาส่งเสียงเลยนะครับเห็น คุณพ่อมาอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ นี่นะครับในใน เอฟ ซี ก็กำลังให้อ้อยนะครับนี่ ป้อนอ้อยนะครับพ่อใหญ่ ส่วน ด้านนี้นะครับมาแม่ควานก็กำลังเอา กับข้าวมาเสิร์ฟนะครับนี่ ดูแลช่วยกันนะครับ เพราะว่ามา กับข้าวมาเสิร์ฟนะครับนี่ นี่นะครับแม่ควาน อยู่กับคุณป้านะครับ ก็กำลังกินข้าวกันนะครับนี่ นี่นะครับพ่อใหญ่ครับนี่ มาหาเองเลยนะครับ นี่นะครับ สุพรรษาก็อ่อนคุณพ่อใหญ่เลยนะครับนี่ นี่นะครับสุพรรษา อ่อนคุณพ่อใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ แล้วก็คุณลุงก็ไปจุ๊บด้วยนะครับนี่ ครับ โอ้จบไหม <laughs> หนักแล้ว นี่นะครับ นี่สุพรรษาดีใจมากนะครับในร้องส่งเสียงร้องด้วยนะครับ มีคุณพ่อมาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ยี่การส่งนี่ส่งเสียงด้วยนะ นี่นะครับอาจารย์วริชาก็มายืนอยู่ข้างๆพ่อใหญ่นะครับนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเขามันเป็นความสุขเหมือนกับ
นี่นะ
โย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 ไงเหนื่อยไหมล่ะก็ไม่เหนื่อย
นี่นะครับ
มีความสุขมันมีแต่ว่าเหนื่อยไหมแต่ว่าเขาไม่เหนื่อยเขาก็โยก
อืม อืม
ดีใจ
ครับ
ใช่เนาะเนาะคนนะ
เขา
อาจารย์วริชาก็มาชมบารมีพ่อใหญ่นะครับนี่
กล้องไม่ดีตามันเล็กมากเลยนะ คืออะไรอ่ะ โอ้แต่ตาแม่ อาจารย์คะก็ไม่มีเน็ต
ไม่ค่อยดี
ตาเดินมามาร้อย
ครับ นี่นะครับมีอะไรครับนี่มะพร้าวร้อยแก้วด้วยด้วยป่ะครับนี่
ไปหมดแล้วจ้า
อ่าคนไหนยังไม่ได้เด็กๆเอ้า อ้อยนี้เป็นอ้อยปลูกสำหรับ
หยิบเอาลูกหยิบเอาเร็วเหลือแค่นี้นะนี่หมดแล้วนะเอา
อ้อยอ้อยที่ให้คืออ้อยปลูกสำหรับทำน้ำอ้อยนะ
อืมครับ
ไม่ใช่อ้อยที่ที่เขาปลูกตามทั่วไป
ครับอืม
ก็จะหวานเป็นพิเศษหน่อย
ครับก็มีของหวานเป็นพิเศษนะครับอ้อยที่พระอาจารย์นำมาให้นะครับนี่
ก็เป็นมะพร้าว
นี่นะครับ
จะให้แม่ถือไว้ให้เนี่ย
นี่นะครับมะพร้าวร้อยแก้วนะครับนี่ นี่นะครับมะพร้าวร้อยแก้วนะครับก็ แบ่งเด็กๆได้กินกันทุกคนนะเลยนะครับ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับนี่
เอายัง พ่อใหญ่เขาร้อน
นี่นะครับ
อยากแช่น้ำเหรอพ่อใหญ่ ไหนอยากแช่แช่น้ำอ่ะ
นี่นะครับ
แล้วรู้สาวรู้สาวล่ะ
ขายดีมากครับ
อาจารย์ขอ
นี่นะครับ
ไอ้นี่เลย เอาไปให้ใช้งานแล้ว
นี่ก็ไปดูพายงามด้วยนะครับฝั่งนู้นนะครับนะ
โอ้โชคดีมากเลย
นี่นะครับ
เด็กๆใครเมารถตัวนี้ชื่ออะไร
ชายพ่อใหญ่สีทับไทย
นี่นะครับ ก็เด็กๆก็ได้กินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับอาจารย์ก็ได้สันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็
ใช่ใช่อัน
เดิน
ช้างตกมัน
ดู
ใช่แก้วแก้วแก้วเหมือนกันนู่นนู่นเพื่อนเธอนู่นนู่นอยู่นู่น เพื่อนของแก้วอยู่นู่นนะ
นี่นะครับ
นั่นเขาก็พี่แก้วนั่นนะพายแก้วนะ เดินไปกระโดด นะตอนนี้เขาตกมันอยู่ลูกอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
ช้างตกมันคืออะไรเหรอ
ตกมันคือ อยากอยากเอาแบบตรงๆไหมหรือว่าเอาแบบอ้อม
เอาแบบมอม
ถามพระครูมาถามลุงนี่มา เขาอยากผสมพันธุ์จบ
เออ จบนะ
จริงเหรอ อ๋ออยากเป็นลูกใหม่ก็ได้ค่ะ
นี่นะครับ เด็กก็เริ่มจะถามแล้วนะครับนี่
ตูนตูนอ้าวตูนอยู่ไหนล่ะ จ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นี่คือหญ้าลูกนะนี่คือหญ้าหญ้า
เล็บใหญ่มาก อายุเท่าไหร่แล้วพ่อใหญ่
เอาครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ในช่องแม่กำไร Family นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
มาตูนปะ